เอาละครับกลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับ MADiSON ใน episode ที่3นะครับทุกคนวันนี้เรา ก็หลังจากที่แล้วที่เราได้ทำการเปิดที่อะไรนะ <laughs> เปิดท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็อะไรหลังจากนี้นะครับเราก็จะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็คือลงไปแหละครับก็เอาเป็นว่านะครับก่อนลงไปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกันอะไรกันด้วยกดมาทั้งหมดแล้วแหละครับกดกันด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้เราก็ ไปลงไปเถอะ ปึ๊บมันจะมีอะไรไหมวะ เกลียดอะ ปึ๊บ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 โอ๊ย อุ้ยเกือบ
God,
พระเจ้า
smell.
กลิ่นแบบนี้มัน
Water is disgusting.
น้ำนี่มันเน่าชะมัดเลย โอ้น้ำเน่า <laughs> น้ำน่าจะเน่ามากดูดิ โอ้อันนี้เอ้ยอะไรอะ
This box is extremely rusty.
กล่องนี้มัน สนิมเครอะมาก อะไรวะกล่องอะไรวะฉันไม่สามารถเปิดมันได้
Be able to open
เอา กล่องอะไรวะข้างๆมีอะไรไหมอะ มันมืดมากทุกคน ดูดิมีอะไรปะ กด ไฟฉายได้ปะ อ๋อไม่น่ามีไปโอ้ยมืดมืดมาก มืดสุดๆ เฮ้ยอะไรแดงๆวะนะ เอ้ยเมื่อกี้เรามาทางไหนวะ ทางนี้เอ้ยมืดเลยอะ
Wasn't there
เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ อะไรอะ วิทยุครับทุกคน ทำอะไรกับมันอะ เอา ต้องทำอะไรอะวิทยุ เอา หาย เอา อะไรวะเริ่มหลอนๆแล้ว แล้วเราได้วิทยุมา เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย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  ทำไมมีอันนี้มาอันนี้ล่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย อะไร ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะมันพูดอะไรอ่ะ มันพูดอะไรอ่ะ นี่ฟังไม่ออกเลย ถ่ายรูปเหรออ๋อโอ้กดกล้องได้ด้วยนี่หว่าอ๋อ อ่ะลองดู ถ่ายรูป เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใคร เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ ใครวะ อะไรอะ ออกไปไงวะ เมื่อกี้อะไรอะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูรูปหน่อยดิ คุณทำอะไรอะ แล้วกูไม่เขย่ารูปวะ ไปไหนแล้ววะ อะไรอะ อะไรวะ โอ้ย โอ้ยดับ ฉันคือเจ้าหน้าที่
June 17th, 1987,
รัฐ เซลล์ ในวันที่ 17 มิถุนายน
5:27 a.m. I am now entering Madison Hale's basement.
ไม่ได้เฮลเหรอ 1987 ฉันเห็น
I can see there's
ว่ามีบ่อน้ำอยู่กลางห้องดูเหมือนมันจะถูกปิด
sort of well in the center of the room.
ถูกเปิดแล้ว อ่ะถูกปิดว่าถูกเปิดแล้ว น่ะ
Looks like it's open.
นี่กว่ามาไทยมั่วอีกแล้ว
I'm gonna investigate further,
ฉันจะสืบสวนเพิ่มเติมดูว่ามีอะไรอยู่ด้านหลัง
see what's on the other side of this.
เบื้องหลังของเรื่องนี้
God,
<laughs> พระเจ้านี่มีแต่กลิ่นอะไรที่มันน่าเกลียดทั้งนั้นเลยข้างล่างนี่
horrendous smell coming. Oh, God.
เอ้ย
I almost can't take it.
โอ้ยพระเจ้าฉันเกือบรับไม่ได้นะ
Time to make things worse.
ให้มันเรื่องแย่ลง
I can't see a goddamn thing down here.
คือไม่ให้เรื่อง แย่ฉันมองอะไรวะเนี่ยกูอ่านไม่ออก โอ้ย
Shit.
บ้าจริงฉันคิดว่าฉัน
I think I found the missing individuals.
เจอ คนหายแล้วโอ้ย พวกเขา
They're all mutilated.
ถูกสับเป็นชิ้นๆ
Legs, arms,
แคนอยู่ทุกหน แห่ง
they're just everywhere.
น่ากลัวมาก
I can't see Madison.
โอ้ยฉันมองไม่ เห็น
I don't think she's here.
MADiSON ฉันไม่คิดว่าเธออยู่ที่นี่ โอ้ฉันต้องออกไปจากที่นี่
I gotta get out of here.
โอ้ my โอ้พระเจ้า โอ้ย
What was that?
อะไรนะ ฉันคิดว่าฉัน
I think I'm not alone.
ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
There's definitely someone here.
มีใคร บางคนอยู่ที่นี่แน่นอน อะไรอ่ะ
Madison?
MADiSON
Is that you?
นั่นเธอเหรอ
Police!
ตำรวจ
Show yourself!
นี่ตำรวจแล้วแสดงตัวออกมา นี่คือคำสั่ง เฮ้ย เฮ้ย
Stand back!
ต่อยไปยกมือขึ้น
Put your hands up!
ไอ้ฉันเห็น
I can see them.
โอ้ย
Don't come any closer!
อย่าเข้ามาใกล้อีกนะถอยไป
Step back! I said step back!
ถอยไป ฉันบอกให้ถอยไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจออะไรบางอย่าง แล้วก็น่าจะ โดนไม่รู้เลย โอ้ย คือมันว่าแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจครับน่าจะชื่อ MADiSON ปะเอ้ยหรือว่าไม่ใช่ดิเอ้ยตอนนี้เรียกเรื่องไม่ถูก ไม่ว่าเดี๋ยวเข้าไปเรียบเรียงในเรื่อง เหมือนตำรวจอะมาลงมาที่นี่เพื่อมาหาอะไรบางอย่างแล้วมาเจอกับขาศพอะไรสักอย่างครับแล้วก็ เหมือนมีคนอยู่ด้วยแล้วเขาเหมือนแบบ เหมือนเข้ามาใกล้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ตำรวจจากนั้นก็ไม่รู้ต่อเลยครับ ไม่เหมือนจำได้ว่ามีกระดาษอะไรสักอย่างที่บอกว่าตำรวจยิงคนอะไรอย่างเสียชีวิตอะ น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
This cannot be real.
นี่มันไม่น่าจะเป็นความจริงใช่ไหม
So this fucking
กล้องเหี้ยนี่ มัน
to that woman.
กล้องอะไรวะเนี่ย
Why is this happening to me?
ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นกับ ฉัน
I gotta get the hell out of.
ฉันต้องออกมาจากที่นี่ ไม่รูปดูไม่ได้วะ เฮ้ย กูกรี๊ดมาหลายรอบแล้วกูเจ็บคอหยุดกรี๊ดเถอะ
Oh God.
โอ้ยหัวพระเจ้าเอ้ย โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนกัน หัวนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
What is this? That woman.
ผู้หญิงคนนั้น
Is it possible that she's
มันเป็นไปได้ไง เธอยัง มีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
still alive?
อะไรวะ ประตู คืออะไรประตู เอ้า เฮ้ยอะไรอยู่นอกวะ ประตูคือยังไง เปิดประตูได้ด้วย เอาหัว อ่ะเปิดประตู เปิดประตู เปิดให้หมด เราอยู่ไหนอะ เราอยู่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ไหนอะ ทุกคน มันเปิดครบทุกบาน อะไรอะ อย่าดับดิอย่าดับ อย่าดับ อุ้ย ล็อก หมดเลย หารูปเหรอ ว่าอะไรวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรอ่ะ ต้องไปไหนต่อ อะไรอ่ะ อ่ะลองถ่าย อุ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรขึ้น achievement ขึ้น โอ้ย ดูรูปหน่อยดิกูถ่ายไปกี่รูปแล้ววะ กูถ่ายไปกี่รูปแล้วไม่รู้นะ เอ้า นี่มัน ที่เดิมนี่ เอ้า อะไรวะ โอ้ยอย่าดับดิ มันดับไปได้ไงอ่ะโอ้ย อะไรอะไรอะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพลงเพลงเพลงใจเย็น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  ใจเย็นหน้าใจเย็นแล้วค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน เอ้ย ห่วงขันห่วงฉัน มันเจ็บ ห้องใต้ หลังคา ฉันไม่เข้าใจห่วงฉัน เกิดอะไรขึ้น เปิดสมุดบันทึก อะไรอ่ะ ห้องใต้หลังคา มีบันไดเหรอ บันไดขึ้นเหรอวะ บันไดไหนวะโอ้ย นี่ไงบันไดไหนวะนี่ไง อ๋อแล้วไปไงอ่ะ ก้มได้ป่าวะ ก้มไม่ได้อีกต้องอ้อมใช่ไหม <laughs> แล้วกูต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ยโอ้ย อ้อมเลยโอ้ยมาทางนี้ ต้องอ้อมไง รูปปั้นนี่น่ากลัวมากทุกคนรูปปั้นนี้น่าเนี่ย ถ่ายหน่อยดิ แชะสักรูป นี่บันได ไปขึ้นไป อ่ะขึ้นทีนิดอ่ะขึ้นอ่ะ ขึ้นอีกอ่ะอ่ะ เออขึ้นมาแล้ว มีอะไรปะไม่มี
This is huge.
ที่นี่มันใหญ่มาก
I've never been here before.
ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย ต้องดูอะไรกันปะ อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ เสียงไม้เหรอ เหมือนเสียงไม้แบบแอะแอะแอะตลอดเวลาเฮ้ยกุญแจ เหมือนต้องเอารูปอะไรมาใส่ตรงนี้ด้วยนะ
The shape of this portrait
รูปร่างภาพนี้มัน
is quite strange.
คานิบายยาก ถ่ายไหม เอ้า ถ่ายเลยอ่ะ ยิ้มนะยิ้มอ่ะถ่ายดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีนะ นี่อะไร
43.
43อะไรวะ43อะไร43วะทุกคน เดี๋ยวนะ ใช้ได้ปะไม่ได้ อายุเป็นเพียงตัวเลขเธอสามารถบวกหรือลบแต่ในตอนท้ายของวันเมื่อวันมาถึง เมื่อเวลามาถึงเธอจะตาย ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม อ่านยากจังวะ เสียงอะไรเปิดมาเมื่อกี้ รูปนี่เหรอใส่ตรงนี้ป่ะรูปนี้ อ่ะ อันนี้ไง โอเค แล้วรูปที่เหลือล่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะทุกคน เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ต้องทำอะไรต่อ เราได้43มา43ทำอะไรวะ เดี๋ยวลงไปล่างก่อนนะ เกลียดฉากเดินลงเลยไม่น่าเลยแบบนี้มาเลย43หรอ ยังไม่มีอะไร43เคยยุของผู้หญิงคนนั้น ถูกฆ่าโดยตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ43โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรคืออายุของผู้หญิงคนนั้น คืออายุของผู้หญิงคนนั้นเหรอวะ43คืออายุ เดิน เดินอ่ะ เฮ้ยห้องนี้เหรอ เปิดประตูออกมา แล้วเปิดออกไปแล้วดูได้จะเกิดอะไรขึ้นไม่กูไม่อยากเปิดไปเลย <laughs> เปิดปุ๊บ โอ้โหห้องรกเหลือเกินนี่ไปจัดห้องกันบ้างได้ไงวะเนี่ย โอ้อะไรกันวะเนี่ย
What a mess. The entrance key
กุญแจ
should be somewhere.
เข้าจะต้องอยู่ ที่ไหนสักแห่งกุญแจที่อะไรวะ
There are meds everywhere.
มียาอยู่ทุกที่เลย โอ้กินยาเยอะไม่ดีนะ กินยาเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ตายแล้วแดกยาหรืออะไรเนี่ย อุ้ยกินยาขนาดนี้เนี่ยแบบ ก็มันก็ไม่ค่อยดีนะครับทุกคน กินยาเยอะมันก็ ไม่ค่อยดีอ่ะจริงอ่ะ มันก็ทำลายร่างกายเราเหมือนกันอ่ะบางที อย่างไรวะ
Grandma's diary.
ไดอารี่ของย่า 21 มิถุนายน 1972 พวกเขา บอกว่ามีไดอารี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสมองดีแล้วลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะเป็นอย่างไรสำหรับฉัน 29 มีนาคม 1972 วันนี้เราไปขายลง รถใกล้ศูนย์ฉันพบหนังสือสูตรอาหารที่ดีมากตอนนี้กลับมามีความสุขกับหนังสือด้วยเขาตื่นเต้นกับมันมากมันเป็นวันที่ดีจริงๆ1 เมษายน 1972 ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก <laughs> ฉันสาบานมีใครบางคนจ้องมองมาที่ฉันทุกมุมห้องของ อะไรวะ แต่รกมาก รกสุดๆมันล็อกอยู่ อะไรอะ ไม่รู้มาโอเค
She was so sick.
เธอป่วยมากอลิซาเบธแม็กเวลการตรวจความลึกของตาการวิจัย ต้อกระจกอ๋อต้อกระจกชนิดแปลกๆลูกตาทั้งสองข้างเปลี่ยนเป็นสีขาวสนิทผู้ป่วยสูญเสียการมองเห็นของเธออย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้นๆความเสียหายของตาเปอร์เซ็นต์ตาขาว 95% ตาขวาวะตาขวา 95% ตาซ้าย 87% เราไม่สามารถ กำหนดได้โดยไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของผู้ป่วย โปรดใช้ยาต่อไปก่อน จนกว่าเราจะพบกับการรักษาที่ตรงจุด พบแพทย์ ภาษาไทยเนาะ โหดูดิ โอ้ยน่ากลัวมาก อะไรอะถ่ายได้ปะ ถ่ายรูปป้ายหน่อยดิ เสียงประตูอะไรอะ อุ้ย สั่นทำไม จะสั่นทำไม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ หลังนี้อะไรมีอะไรแล้ว ต้องทำไงอ่ะ แล้วนี่คืออะไรก่อน ฮะ อ๋อ มาใส่ เรา ขาดอีกอันเปล่าวะ อีกอันอยู่ไหนวะ ลืมเลย อีกอันอยู่ไหนวะเดี๋ยวบอกว่าอยู่ตรงนั้นวะ เฮ้ย เราได้ใส่อะไรในกล่องนี้เปล่าวะ ลองเข้าไปดูกล่องกัน อ่ะ กล่องนี้มีอะไรเปล่าวะจำไม่ได้แล้วเราใส่อะไรไปบ้าง มีแค่เทปใช่ปะโอเค จำไม่ว่ามีแค่เทป เอาแล้วไงต่อ เฮ้ยโทรศัพท์ ใครโทรมาจ้าป่านนี้แล้ว ใจเย็นนะจะไปรับนะจ๊ะรอก่อนรอก่อน อยู่ไหนวะโทรศัพท์ เครื่องไหนวะ ไหนโทรศัพท์วะ อ้าวก็มารับเลยเนี่ย เฮ้ยกล่องยาอีกละ
Why would he keep all this?
ทำไมเขาต้องเก็บกล่องพวกนี้ไว้ ด้วย
Grandma died a long time ago.
ย่าตายไปนานแล้วนี่ จ้ะ ฮะฉันทำยังไงจ๊ะที่รัก ไหนดู อันนี้มันมีอะไรวะ อะไรวะ นี่อะไร เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ เดี๋ยว เอา อ่าน อายุ56 56เลยเหรอ
5 years old.
5 ขวบ ทำไม5 ขวบวะ อย่าของเต็มแล้วนะ5อะไรวะ5 ขวบ56 43 5 6 43ทำไมวะ ของเต็มไงประเด็น เอาวางคืนก็ได้อะ ฟ้าผ่ามาอีกแล้ว มาทำไมนักนะ5 6 5 43 5 6 5 43อะไรไม่รู้ ลงก่อน ป้าบ ฉันต้องทำยังไงแต่ยาบ้านนี้มันเยอะเหลือเกิน หรือว่าไอ้นี่วะ นี่อะไร อันนี้เป็น43ไหม43 43อ่ะ5ไม่อันนี้ไม่เป็น4วะ อ่ะ5 6อ่ะไม่มีอะไร No nothing
It must be broken.
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยแล้วเราต้องทำไงต่อ ห้องย่ามีอะไรสำรวจไม่ครบทีวะ เปิดประตู โอ้โห นี่ไง
What are these things?
พวกนี้คืออะไรอ๋อเซฟเลย อ๋อ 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 เซฟเลยเหรอ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย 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 กูไม่เล่นแล้ว ปิดประตู ปิดประตู เฮ้ย เอ้ย ทุกคน ทุกคนนะครับ ทุกคนเห็นนั่นไหม ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาเป็นว่านะครับสำหรับ EP นี้โอ้ยกูเจออะไรวะเนี่ย สิ่งที่ผมเกลียดที่สุด <laughs> ที่ผมบ่นมาตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่แรกๆมันออกโรงแล้วทุกคนเอาเป็นว่า สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใน EP หน้า <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไว้เจอกันครับบ๊ายบาย ปวดหัวเว้ย